ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีแล้วก็เทคนิคการใช้งานนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาแก้ปัญหานะครับที่ว่า สตอรี่ Facebook ของเรานะครับไม่สามารถดูได้นะครับ ปัญหานี้นะครับผมขอเกริ่นก่อนนะครับ อาจจะเกิดจากที่ว่าคุณผู้ชมไม่ค่อยได้อัปเดตแอป Facebook นะครับ ถ้าเราไม่ค่อยได้อัปเดตแอป Facebook นะครับ จะทำให้ Facebook ของเรามีปัญหาตามมาที่หลังแน่นอนนะครับ ปัญหานี้อาจจะเกิดเพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Facebook นะครับ เนี่ยครับ พอมาที่ Facebook นะครับ ให้เราเข้าไปดูนะครับว่าเรามีปุ่มที่เขาเขียนว่าอัปเดตไหมนะครับ หรือถ้าไม่มีจะขึ้นเปิดแบบนี้ครับ คือการอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ให้คุณผู้ชมเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ พอเข้ามาดูแล้วนะครับ มีขึ้นอัปเดตให้กดอัปเดตเลยนะครับ พอกดอัปเดตเสร็จให้คุณผู้ชมปิดแอปให้หมด แล้วก็มาเปิดเข้าใช้ Facebook ใหม่นะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ อ่ะ ต่อมานะครับ คราวนี้ให้เรามาอีกแอปหนึ่งก็คือแอป Facebook Messenger อันนี้สองแอปนี้คือเขาจะ sync กันนะครับ เขาจะทำงานร่วมกัน เราต้องมาดูเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ คือ Messenger Messenger กับ Facebook คนละแอปนะครับ แต่เขา sync กันต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะเข้ามาดูนะครับ ถ้ามาดูแล้วเป็นเหมือนผมนี่คืออัปเดตแล้ว แต่ถ้ามีขึ้นอัปเดตก็กดอัปเดตเข้าไปนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทำอย่างที่ผมบอกแล้ว แล้วลองเข้าไปเช็คแล้วยังไม่ได้อีก ผมมีอีกวิธีครับ เดี๋ยวออกตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วคราวนี้ให้เราไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่ตัวจัดการแอปนะครับ เนี่ยครับ ทุกเครื่องมีเหมือนกันหมดนะครับ ผมอาจจะเขียนแอปเฉยๆ หรือจัดการแอป หรือการจัดการแอปนะครับ ลองดูดีๆนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่แอป Facebook ครับ แล้วก็มาที่การจัดการข้อมูลครับ ให้มันเจอหน้าข้อมูลอะไรแบบนี้ครับ ให้คุณผู้ชมกดล้างแคชนะครับ พอกดล้างไฟล์แคชเสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมเข้าไปเช็คนะครับ ใน Facebook นะครับ ว่าเราสามารถดูสตอรี่เฟซได้ยังนะครับ แต่ถ้ายังอีกนะครับ ก็คือวิธีนี้คือวิธีที่แบบสุดๆแล้วจริงๆ ก็คือการล้างข้อมูล ผมจะบอกก่อนนะครับ ถ้าใครจะล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ ต้องจำรหัส User กับ Password ของ Facebook ของตัวเองให้ได้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนจำไม่ได้นะครับ ผมยังไม่แนะนำให้ล้างนะครับ เพราะมันจะออกเลยครับ ออก logout ออกมาเลยให้เราเหมือนเราติดตั้งแอปใหม่เลยอะครับ พูดได้แค่นี้นะครับ คือถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้จริงๆ ผมมีวิธีนะครับ มุมบนขวามือนะครับ นี่ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับ วิธีการดูรหัส Facebook ของตัวเองนะครับ อ่าพอสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมรู้รหัสเฟซตัวเอง user ตัวเอง ให้กดล้างข้อมูลได้เลยครับตรงนี้อ่าเขาจะเขียนเลยนะครับ ระบบจะนำข้อมูลทั้งหมดของแอปนี้ออกอย่างถาวรและกู้ไม่ได้ ซึ่งรวมถึงไฟล์การตั้งค่าบัญชีฐานข้อมูลอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาเตือนแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเออเราต้องการจะล้างจริงๆ ให้กดล้างข้อมูลเลยอ่าหลังจากกดล้างข้อมูลแล้ว คราวนี้ออกเลยครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมไปที่ Facebook ครับ ไปที่แอป Facebook เลยนะครับพอเราเข้ามาที่แอป Facebook นะครับ เราต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนเราจะติดตั้งเครื่องใหม่เลย เพราะว่าเราได้ล้างข้อมูลออกไปทั้งหมดนะครับ เขาทำการรีเซ็ตหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ต้องใช้ต้องรอหน่อยเนาะ อ่า มาแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาให้เราใส่เบอร์โทรหรืออีเมลที่เราสมัครนะครับผม คราวนี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ลองเลยครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ลองเข้าไปใช้งานเลยครับ อ่ะ แล้วก็ใส่ อันนี้เขาจะให้เราใส่อีเมลเลือกนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ให้ผมจะพิมพ์เอง อ่ะ ใส่อีเมลที่เราจำได้นะครับ ที่เราสมัครเฟซเอาไว้ ถ้าใส่ครบแล้วนะครับ ให้กดเข้าสู่ระบบเลยครับ อ่าพอเข้ามาตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่าให้บันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบของคุณไหม ถ้าเป็นเครื่องนะครับผมเครื่องมือถือของเราเองนะครับ ผมแนะนำให้กดตกลงไปเลยครับ ให้เขาบันทึกไปเลยนะครับ พอมีปัญหาอะไรเราจะได้กู้รหัส password user กลับมาได้อ่านี่เขาจะขึ้นมาอนุญาตให้ Facebook เข้าถึงตำแหน่งของคุณไหม อนุญาตหรือปฏิเสธก็ได้นะครับผมอันนี้ เนี่ยครับ เพียงแค่นี้เองครับผมเราก็เข้ามาเล่น Facebook ได้ปกติแล้วเราก็สามารถดู ไอ จี อาร์ โทษทีครับ มาดูสตอรี่ Facebook ได้เลยนะครับผมผมรับรองว่าถ้าทำวิธีที่ผมบอกว่าอ่าสองขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ เพราะว่าปัญหาที่เกิดกันนะครับ ที่ว่าสตอรี่เฟสไม่สามารถอัพได้ หรือไม่สามารถดูได้ หรืออะไรที่เกี่ยวกับการดูสตอรี่หรือเกี่ยวกับสตอรี่นะครับ ส่วนมากจะเป็นการที่ว่าเราไม่ได้อัปเดต แอปเลย นะครับ ตรงนี้ก็เลยจะมีผลกลับมานะครับ feedback กลับมาไม่ดีนะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง Facebook เขาจะพยายามให้เราอัปเดตเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะปรับปรุงระบบตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ User ในใช้งานได้มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ เขาจึงมีการ อัปเดตบ่อยๆนะครับ สังเกตได้เลยทุกแอปจะมีการอัปเดตบ่อยๆนะครับ ก็คุณผู้ชมคนไหนนะครับ ลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ดูได้เลยนะครับ ที่ติดปัญหากันนะนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากให้ผมสอนอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมก็จะมาทำวิดีโอให้เลยนะครับ คอนเทนต์ที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามา ถ้าผมทำได้นะครับ แต่ถ้าผมยังทำไม่ได้ ผมก็จะหาข้อมูลมานะครับ ผมก็จะมาสอนคอนเทนต์ให้ที่หลังนะครับผม โอเคนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับผม คลิปหน้าจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ